สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เรียบร้อยกันมากเด็กๆเรียบร้อยกันมาก
เด็กจิ๋วพี่เฟิร์นพี่อิงกับแคมูลสุดอ้วนนะคะจะมา
ค่ะ
<laughs>
เล่นเกมใบ้คำศัพท์ค่ะ
ใบค่ะไม่สัตว์มีหลายหมวดหมู่เลย
อ้าว
โอ
สัตว์สิ่ง้ของอาหารอะไรด้วย
ยากเหรอเนี่ย อืม
แคมูลเล่นด้วยฮะ
ทีนี้ เป็นกรรมการค่ะก็คือเดี๋ยวจะมีรูปให้จับฉลากขึ้นมาแล้วก็เป็นรูปอะไรแล้วเราก็ใบ้คำให้อีกสองคนทายว่าอะไรถ้าเกิดทายถูก ก็เปลี่ยนตำแหน่งกันใช่ไหมให้อีกคนมาทายแล้วคะแนนใครจะได้คะ
เออ
คนที่ทำท่าได้ค่ะเพราะว่าทำท่าใบได้แล้วชนะไง
แล้วเราจะไปกัน
อ๋อโอเค
เอา
คุณแม่จดคะแนนยังไงคะ
เดี๋ยว มีกระดานค่ะเดี๋ยวขอไปเอากระดานนิดนึง โอนน้อยออกค่ะใครจะเป็นที่
มาโอนได้ออกมานะ
โอ้
หนึ่งค่ะ
คะ
ยอ่ะ
พี่เฟิร์นคนแรกนี่คือค่ะเราสิน้องพิมพ์อะไรมือใหญ่ขนาดนี้
น้อง Prim คนที่หนึ่ง เอาเหรอ เอาเหรอ
เฟิร์นน้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นคน
<laughs> ค่ะ
คนแรกเป่ายิงฉุบกับพี่อิงค่ะ
แรก ไปยิงชุบค่ะ
ปึ้ม ปึ้มไอ้ ไอ้
ใจตรงกันใช่ไหม Prim
อันนี้เรียงเลยค่ะ
ที่หนึ่ง
เรียงหนึ่งสอง
2 3
สาม ทำไมใจตรงกันตลอดเลย
โอเค เฟิร์นเริ่มก่อนพิมเฟิร์น
มา
ไหนดูดิ
นั่งตรงไหนเฟิร์นนั่งตรงนี้สองคนไปมองค่ะ
ตรงนี้หันมามอง
โอเคครับ
พี่เฟิร์นพี่พิมพ์พี่อิง
เฟิร์น
อ่า
เฟิร์นเลือก แล้วก็แอบดูคนเดียวให้กล้องดูด้วยว่าเป็นอะไร อะไรไหนดู
เอาละฮะ
อ๋อ แย่ละ
โอ้
แย่ละแย่ละ เริ่มค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
เชื่อว่าพี่อิงก็ไม่รู้จักอันเนี้ย
มา
พี่พิมพ์ก็ไม่รู้จัก
เอาพี่พิมพ์ไม่รู้จักนะ
พี่พิมพ์อาจจะรู้นะเพราะพี่พิมพ์เล่นไปแล้ววันก่อน
อ๋อ เอาละคนทายตก
แล้วนี่น้องๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไรป๊าป๊ารู้จักไหม
ตกกับคนทายแล้วก็เดี๋ยว
เล่นเหรอ
อะไรอ่ะโอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
มีใบป่ะฮะ
พี่ใบแล้วเหรอ
จำยังไงดี
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เออเป็นสัตว์ป่ะครับอันนี้ไม่ห้ามใบใช่ป่ะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้มากๆเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวพี่จะช่วยดีไหม
ห้ามใบใช่ไหมครับ เดี๋ยวช่วยนะครับ
อ่าถามถามได้หนึ่งคำถามแล้วกันค่ะ
ถามได้หนึ่งคำถาม
อ่าครับ เป็นคนสัตว์หรือสิ่งของฮะ
เป็นผัก
อ๋อ
ทำท่าใหม่เลย
เออ
ผักบรอกโคลี
ไม่ใช่
นึกว่าถูก นึกว่าถูก อะไรอ่ะ
ใช่อะ
เป็นผักด้วยเหรอ
แย่แล้วพี่อ่ะ
อ๋อ
10 9 8 7 6
ผักตบ
5
ผักขมผักเขียว
4
ผักหลับ
ผักกะหล่ำ
3 2
ไม่รู้
1หมดเวลา
ผักเลื้อย
ว่าพี่เฟิร์นไม่ได้คะแนนเฉลย
อ่ะ
Green bean เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> แล้วคืออะไรฮะ
ถั่วลันเตาถั่วลันเตา
แล้วคือ หลับไปอย่างนั้น
คือรู้สึกอะไรวะ
ถั่วลันเตา
อ่า
อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายทำไม่เป็นนอนก่อน
เดี๋ยวโทรศัพท์แล้วมายกมือไหว้กลับกลับนอนนอนทำไมคะ
อ๋อมี
ไม่ใช่นี่ไงเขาเป็นถั่วอยู่ในไอ้นี่แฟ
อ๋อ
รู้ไหมรู้ไหม
ฝักอะค่ะ
รู้จักไหมคะถั่วลันเตาเ
รู้จัก
ไม่รู้จัก
ห็นไหมบอกแล้วพี่อิงอ่ะยังซื้อไม่ถูกเลย
อ่ะ มา
พี่
เอา
ต่อไป
พิมพ์
มาพี่พิมพ์ครับ
รอบแรกพี่เฟิร์นไม่ได้
ไม่ได้คะแนน
อ่
คะแนน
พี่
า
ว่า
พิมพ์ค่ะ
มันละวันเนี้ยมันละ
ตามพี่พิมพ์ อย่าให้ข้างหลังเห็นสิดึงทางนี้
หันหน้าทางนี้
พอเห็นรูปแล้วแบบเซ็งมากเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะหนูยังไม่รู้เลย
อ๋อนี่ไง
ไหนขอดูบ้าง
เอาละ
ไอ้ที่
นั่งมาเพียบรอได้เลย
ขอดูบ้างขอดูบ้าง
อ่ะ รู้ไหมคะคืออะไรมันคืออันนี้ค่ะ
อืม
อะไร
อ๋อ
ขนมจีนน้ำยา
ว้าย เอาเร็วเร็วเร็ว
อันนั้นน่ะ
ใช่สิบะหมี่เกี๊ยวไม่ใช่เอ่ม
หันข้าง
ข้าว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อผักบุ้งลอยฟ้า
กิน อันนี้หลับ
ข้าวต้มกุ้ย
มันจะมีไหมเนี่ย อ๋อ
หลับแล้วตื่นแล้วกิน
ซีเรียล แค่นี้พิมพ์ก็ได้รางวัลนะสิ
เพื่อความไม่งุนงงนะคะเราจะเปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือว่าถ้าตอบถูกได้1คะแนนถ้าตอบผิดลบ1คะแนนเพราะว่า
โอ้โห
คนที่เล่นจะได้ต้องช่วยกันตอบไม่ใช่แกล้งตอบผิดอย่าง
อ๋
อ๋
เออใช่ใช่ใช่
นี้
อใช่ใช่ใช่
อ
อย่างเงี้ยเมื่อกี้รอบแรกของเฟิร์นอ่ะ
จะได้
เปิดได้หนึ่ง
เฟิร์น
-1 เขาตอบผิด
พิมพ์ตอบผิดอิงตอบผิดใช่ไหม
ครับ
แล้วเฟิร์นเป็นยังไง
โสดค่ะ
0
0
ศูนย์
ส่วน
เมื่อกี้
รอบเมื่อกี้น้อง Prim ใบ้น้อง
พิมพ์
Prim ได้คะแนนเพราะพี่เฟิร์นตอบถูก
ครับ
พี่เฟิร์นก็ได้1คะแนนด้วยใช่ไหม
หนึ่งคะแนน
ใช่
แล้วพี่อิงลบ1 คะแนนพี่อิงทำไม
ลบหนึ่ง เอาละวัน
-2
ลบอย่าง
นี้ถึงร้อย
นะคะ
เอ้ยพี่เอ็งนำแล้วค่ะ
หรือเปล่า
ต่อไปตาพี่อิงค่ะ
มาพี่อิงค่ะ
ตาพี่อิงค่ะ
ดูสิ
หนึ่งอันครับผม
พี่อิงได้โอ่งมังกรค่ะ
เอาสบายเลยครับ
โอ้ยง่ายอ่ะง่ายพี่อิงได้แต้มแน่ๆ
สบายเลยสบายเลย
โอ้โห
เลยอ่ะ
พี่พิมพ์ดูสิ
เริ่มค่ะ
ไก่
ไก่
ตอบถูกสองคนเลยฮะ
ก็ได้คนละหนึ่งไง
ทุกคนได้คะแนนหมดเลย
พี่โผล่มาจากไม่ติดลบยังไงยัง
อย่าโอเค
แล้วก็
ของพี่อิงง่ายไป
ทำไมง่ายตาใครเนี่ย
อ่ะ ตาพี่
ตา
พี่
เฟิร์น
พี่เฟิร์นอ่ะตาพี่เฟิร์น
เฟิร์น โอ๊ยเอาแต่ก็พอได้
โอเคโอเค
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากเท่าไหร่โอเค
เป็ด
ไก่
ไม่ใช่ไก่เอาไปแล้ว
ไก่ง่วง
อ๋อรู้แล้วส้วม
เก้าอี้เก้าอี้
กำลังจะพูดว่าอย่าถ่ายส้วมนะ
เราไม่เด็กจิ๋วเก่งงี้คะ
เก้าอี้ถูกต้องค่ะ
มีการชี้ด้วยเหมือนลักษณะเหมือนปวดอยู่นะ
พี่เฟิร์นถูกต้องพิมพี่อิงติดลบ
เย้ อิงติดลบ
วันนี้ไม่มีกินอาหารหมาใช่ไหม
พี่พิมพ์เลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแคมูลลืมบทลงโทษค่ะ
อ๋อถ้าเกิดใครแพ้ให้ทำอะไรดีอะลูก
ไม่หมดโทษด้วย
เด็กจิ๋วทำอะไรดีคะ
เส้นใหญ่ยางภูเขา
ฮะ
เต้นไก่ย่างถูกเผามา
อ๋อ มา
จัดมา
โอ้ยจะง่ายเกินไปสำหรับพี่อิงไหมคะ
จัดมา
เดี๋ยวจะไม้เสียบมันเลยอันเนี้ย จะเอาตูดซ้ายตูดขวาว่ามา
ตาใครนะตาน้อง
ตาพี่พิมพ์ค่ะ
แต่พี่พิมพ์ครับ
พิมพ์
พี่อิงมานั่งชิดๆ
อย่ามองนะคะ
ครับผม
ไม่มองไม่มอง
เอาอันนี้เหรอนี่ค่ะอันนี้ค่ะรู้ใช่ไหม
มองได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ปิดก่อนปิดก่อน
นก ยุง หมู
งูบินเหรอ
ยุงอ๋อมี
อ๋อรู้แล้วพึ่ง มีนี่ไงมีแหลมแหลมนี่ก้นไงใช่พี่อิงเขาไม่รู้ว่าพี่อิงเวลามาพี่อิงเขาหลับตาเขากลัว
อ๋อมีแหลม
เย้
ยังบินอยู่เลยยังบินอยู่เลย
ยังบินอยู่เลย
พี่อิง
พี่ อิงได้ไก่ย่างถูกเผา
เฮ้ยพี่อิงคงลบอีกอะ
พี่อิง1 2พี่อิงได้ -3
นี่มัน คะแนนในตอนอยู่มหาลัยมัน ต้องดับแล้วนะครับอย่างเงี้ย
ไปพี่อิง
อุ้ยโอ้โหง่ายอีกแล้ว
เป็น โอ้โห
โอ้อะไร
ง่ายอย่างนี้ก็จะได้คะแนนกันทั่วหน้านะคะพี่อิง
แดง
อ่ะถูกต้องครับเดี๋ยวนะครับแขวกแขวกนี่คืออีแรงเหรอ
ไปไปแล้วแควกๆเหรอ
ถูกต้อง
อ่ะพี่เฟิร์นติดลบไปละน้องพิม
อุ้ยแควกโตมาก
นี่เราไม่รู้อะไรในโลกนี้อีกเยอะเลยนะเนี่ย
เป็ด อีแรงเหรอ พี่เฟิร์นได้แต่อันยากๆ
ปิดตาใช่ไหม
อย่างเงี้ย
เนาะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
วายตายแล้วพี่เฟิร์นได้แต่อันยากๆพี่อิงได้แต่อันง่าย
แต่เชื่อว่าพี่พิมพ์ทายถูกแน่นอน
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ๆเหรอ
เราได้แล้วนะ อมยิ้ม ลูกชิ้น
ซีเรียล
เดี๋ยวซีเรียลเอาไปแล้วค่ะลูก
ไส้กรอกสปาเกตตี้
ลำไย เจลลี่
เมื่อกี้เพิ่งกินมาเลย
กินมาเลย
โดนัท
อาหารเต่า
ช็อกโกแลต
เกือบแล้วพิมพ์เกือบแล้วค่ะเกือบละเกือบละ
ช้อน
อ่ะเร็วๆ10 9 8กลมๆเร็วกัดงับงับงับ7เอ้ย8
โดนัท
7 6 5
เดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะคืออะไรวะ
โอ้ยใบชัดมากแล้ว 4 3
ผัก
2เร็วๆ
อะไรผักผัก
ม้าเหรอกรอบกรอบกรอบ
2 อะไร 1 0หมดเวลา
อ้าวพี่เฟิร์นติดลบเหรอครับ
อ่ะให้ดู
คุกกี
อ๋อคุ้กกี้
เกือบถูกแล้วพูดโดนนะโดนนะกลมๆแล้วกัดกาดไง
อ๋อ กลมๆอ๋อมีกรอบด้วยเนาะ
ทำเสียงกบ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 เหมือนมากเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้เลย
ตอนแรกนึกว่าม้าขี่ควบมา กรอบกรอบ
ว้าติดลบกันทั่วหน้า
ติดลบทุกอันเลย มาไปพี่พิมพ์